สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำกาพ่นสีแบบกาล่างพ่นสีได้อย่างเสมอกันทั่วแผ่น ใช้งานง่าย สะดวก พ่นได้อย่างต่อเนื่อง ความจุขนาด หนึ่ง ลิตร ตัวหม้อกาทำจากอลูมิเนียมอย่างดี ไม่เมื่อยมือ ให้ความละเอียดในการพ่น ราคาประหยัด น้ำหนักเบา ทน แข็งแรง ทนต่อแรงดันได้เป็นอย่างดี เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี พร้อมเก็บเงินปลายทาง สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อ ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ เราขอแนะนำกาพ่นสีแบบกาล่างไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ